เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่กุ้งคบกับแฟนใหม่ได้ประมาณปีกว่าๆเนาะ กุ้งก็พลาดท้องอีก แน่นอนค่ะ แฟนเก่ารู้เขาก็ดีใจ เพราะว่าเขาไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบชีวิตเราไม่ต้องมานั่ง คอยช่วยเหลือเราเรื่องเอกสารเรื่องวีซ่าอีกต่อไป และอีกอย่างถ้ากุ้ง มีลูกเนี่ยกุ้งก็สามารถเปลี่ยนจากวีซ่าติดตามสามีมาเป็น วีซ่าติดตามบุตรได้ แต่ ช่วงที่กุ้งพลาดท้องเนี่ยมัน เหลือเวลาแค่อีกประมาณ ไม่ถึงปี กุ้งก็จะได้วีซ่าถาวรแล้ว กุ้งก็ขอร้องให้กับแฟนเก่าให้ช่วย เหมือนกับว่าอยู่ในฐานะสามีภรรยาจดทะเบียนกันให้ครบ 3 ปีก่อนได้ไหม เพราะว่ากุ้งจะได้วีซ่าถาวร กุ้งไม่ต้องมาคอยกังวลว่า กุ้งจะโดนส่งตัวกลับไทยเมื่อไหร่ ไม่ต้องมายืมจมูกใครหายใจแล้ว คือถ้ากุ้งมีวีซ่าถาวรเนี่ย กุ้งไม่ต้องพึ่งวีซ่าติดตามสามีหรือติดตามใครทั้งนั้น กุ้งก็สามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้ตลอดชีวิต ตัดมาที่แฟนใหม่ พอเขารู้ว่าเราท้อง เขาก็เป็นเหมือนกับแฟนเก่าเลยนะว่า เขาขอให้เราเอาเด็กออก เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อม เพราะว่าเราเพิ่งคบกันได้แค่ปี เศษๆเอง ปีนิดๆ แล้วเราก็พลาดท้องแล้วอะไรเงี้ย เขา ยังไม่อยากเป็นพ่อคน เขาก็ขอร้องให้เราเด็กออกนะ แต่ว่าเรา ก็ยังยืนยันว่าเราจะไม่เอาเด็กออก พอเราไม่เอาเด็กออก เขาก็โกรธเรามาก ท้องได้ประมาณ 2 เดือน ถึงรู้ว่าท้อง พอทะเลาะกันบ่อยขึ้น เราก็เลยโทรไปหาแม่ย่า แต่ว่าแม่ย่าคนนี้ดีนะ เขาไม่ค่อยเข้าข้างลูกชายเขา เขาเป็นกลาง เขาก็เหมือนเข้าข้างเรามากกว่าอะไรเงี้ย คือแม่ย่าคนเนี้ยเขาชอบคนเอเชีย พอเขารู้ว่ากุ้งท้องเขาก็ดีใจที่ว่าจะได้หลานใช่ไหม เพราะว่าจะเป็นหลานคนแรกของเขาอะไรเงี้ย เขาก็โทรไปคุยกับแฟน คือเหมือนพูดกับแฟนให้รับผิดชอบเรากับลูก แต่ว่าแฟนก็พูดว่าอย่ามายุ่งเรื่องของเขา อะไรประมาณนี้เหมือนต่อว่าแม่เขานะ แล้วทีนี้แม่ย่าก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ ให้เธอมาอยู่กับฉันก่อน พอ ลูกชายของเขาอะคิดได้แล้ว เดี๋ยวค่อยกลับไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือกุ้งจะบอกก่อนว่า แม่ย่าเขาอยู่กับพ่อปู่ คือพ่อปู่คนนี้จะเป็นพ่อเลี้ยงของแฟนอีกทีนึง คือแม่ย่าเขาก็แต่งงานกับ สามีคนนี้ประมาณ 20 ปีแล้วแหละที่เขาอยู่ด้วยกันนะ แล้วเขาก็ไม่มีลูกด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบรรดาลูกๆของ แม่ย่า คือพ่อปู่เขาจะไม่ยุ่ง เพราะเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเงียบ เขาจะไม่ค่อยคุย คือพ่อปู่แม่ย่าเขาอยู่ บ้านกัน2คน ที่ชนบท แต่บรรดาลูกๆของแม่ย่าเนี่ยเขาก็ มาทำงานในเมือง แล้วก็หาห้องเช่าในเมืองเช่าอยู่ เพราะว่าบ้านตรงนั้นมันค่อนข้างไกล จากที่ทำงานของพวกเขาก็ ไกลประมาณ 115 กิโลได้นะคะ ค่อนข้างไกลอยู่ พอเราย้ายมาอยู่กับแม่ย่าแล้วเนี่ย แฟนเขาก็เหมือนคอยโทรมา ต่อว่าเราแล้วก็โทรมาต่อว่าแม่ย่าว่ามายุ่งเรื่องของเขาทำไม อะไรประมาณเนี้ย เขาก็พูดประมาณว่า ไม่อยากให้แม่ย่าช่วยเหลือเรา คือเราจะไปไหนก็ให้เราไปเลย คือให้ไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย พอแม่ย่าเขาให้ความช่วยเหลือเราเหมือนแฟนเขาโกรธมาก เขาก็เลย ตัดการติดต่อจากแม่ย่า แล้วด้วยความที่แม่ย่า เขาแบบโดนลูกชายกดดันมากๆเนี่ย เขาก็เลยตัดสินใจ บอกกับเราว่าให้เราอะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย เขาจะช่วยหาห้องแล้วขาดเหลืออะไรเขาก็จะคอยช่วยเหลืออีกทีนึงอะไรเงี้ย ก่อนที่เราจะย้ายออก ตอนนั้นเราก็ท้องได้3 เดือนแล้วใช่ไหม เราก็เลย บอกแม่ย่าว่าเอางี้ได้ไหม ฉันขอ ไปเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทยก่อนได้ไหม ฉันรู้สึกเหมือนฉันต้องการกำลังใจ ฉันอยู่ที่นี่ฉันตัวคนเดียวจริงๆ ฉันไม่มีใคร ฉันไม่มีครอบครัวที่นี่ อีกอย่างฉันก็ไม่ได้กลับไทยมาตั้ง2 ปีแล้วอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เขาก็เลยโอเค แล้วแม่ย่าก็เหมือนช่วยเหลือในการ ซื้อตั๋วเครื่องบิน แต่ก็เป็นเงินเรานะ เพราะว่าตอนนั้นเราก็ทำงานอยู่ใช่ไหมล่ะ เราก็มีตังค์เขาก็เลยเหมือนช่วยนิดหน่อยก็คือ200 ยูโรอะไรเงี้ย แล้วเราก็ ซื้อตั๋ว แล้วก็กลับไปอยู่ไทย 3 เดือน ระหว่างอยู่ไทยเนี่ย แฟนก็พยายามที่จะโทรมาหาเรา ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง เหมือนเขาพยายามที่จะกล่อมให้เราอะ เอาเด็กออกที่เมืองไทยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ เหมือน ให้ความหวังเรานะ ว่าถ้าเรายอมเอาเด็กออกนะ เขาก็จะกลับมาคบกับเราอะไรประมาณเนี้ย ทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิม เราก็ยืนยันว่าเราจะไม่เอาออกอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนโกรธเรามาก แล้วเขาก็ ไม่ติดต่อกับแม่ของเขาเลยนะ ไม่ติดต่อเลย แล้วเขาก็ไปเหมือน ไปพูดกับบรรดาพี่น้องเขาอะนะ ก็คือเขามีกัน3คนพี่น้องนะ เขาก็เหมือนพูดว่าแม่มายุ่งเรื่องของเขาไม่เข้าข้างเขา เขาเป็นแม่ของเขาแต่กลับเข้าข้างคนอื่นซึ่งไม่ใช่ลูกอะไรเงี้ย แล้ว ลูกคนอื่นๆก็ผ่านช่วยกันโกรธแม่ไปด้วย ก็ขาดการติดต่อกับแม่ไปด้วย แล้วแม่เขาก็ทนแรงกดดันจากลูกๆไม่ไหว เขาก็เลยเลือกที่จะคุยกับเราว่า ถ้าวันแรกที่เรากลับมา ถึงเยอรมันเนี่ย เขาไม่อยากให้เข้ามานอนที่บ้านเขาแล้ว แม้แต่คืนเดียวเขาก็ไม่ให้นอน เขาขอให้เราไปที่อื่น แล้วก็ พอมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วขอให้เราอะรีบขนของแล้วก็เอาของ ย้ายของออกไปจากบ้านเขาให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกเสียใจนะ เขาก็บอกว่าเขาขอโทษนะที่ต้องทำแบบนี้ เพราะว่า เขาทนแรงกดดันจากลูกเขาไม่ไหวจริงๆ แล้วเขาก็เกิดอาการเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เครียดด้วยตอนนี้อะไรประมาณเนี้ย หมอก็ เหมือนเขาปรึกษาหมอแล้วหมอก็บอกว่า เขาควรจะ พักผ่อนให้มากๆ หลังจากนั้นเราก็เลยไม่กวนเขาอีกไม่ติดต่อเขา เราก็เลือกที่จะเล่าให้กับแฟนฟังว่าเนี่ย แม่ของเธอเขาบอกฉันแบบนี้แล้วนะ เขาไม่ช่วยเหลือฉันแล้วนะ ทำไมเธอไม่คุยกับแม่เธอ ทำไมเธอไม่ติดต่อกับแม่เธอล่ะอะไรประมาณนี้ เราก็พยายามที่จะบอกให้แฟนกลับไปติดต่อกลับไปคุยกับแม่เขาอีกครั้ง คือความผิดก็ขอให้ อยู่ที่ฉันคนเดียว เพราะฉันเป็นคนที่ เหมือน เป็นต้นปัญหาของเรื่องทั้งหมด แม่เขาไม่เกี่ยว แม่เขาดีกับเรา เราก็สงสารเขาใช่ไหมล่ะ กุ้งก็พูดกับแฟนประมาณว่า เนี่ยแม่เธอก็ไม่ให้ฉันอยู่ด้วยแล้ว เธอก็ไม่ให้ฉันอยู่ด้วยแล้ว ฉันไม่มีที่ไป ฉันก็คงต้องไปอยู่บ้านพักหญิงกับลูก แฟนก็บอกว่า อย่าไปอยู่บ้านพักหญิงเลยถ้าไม่มีที่ไปยังหาห้องไม่ได้ก็มาอยู่เขาก่อนแล้วก็ให้รีบหาห้องแล้วก็ค่อยย้ายออกไปกุ้งก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาไม่อยากให้กุ้งไปอยู่บ้านพักหญิง กุ้งก็แอบดีใจนิดนึงว่าดีจังไม่ต้องไปบ้านพักหญิงเดี๋ยวหาห้องแล้วค่อย ย้ายออกไปแล้วกันอะไรเงี้ย พอกุ้งกลับมาถึงเยอรมันช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่โควิดเพิ่งเข้ามาเยอรมันเพิ่งระบาดในเยอรมันช่วงนั้นกุ้งก็ท้องได้6 เดือนแล้ว จะหาห้องมันก็ยากด้วยเพราะมันเป็นช่วงล็อกดาวน์มันเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดแล้วคนเขาไม่ค่อยอยากจะคอนแทค กับ เอเชียหรือคนอื่นสักเท่าไหร่ แล้วยิ่งช่วงนั้น โรคระบาดใหม่ๆ ก็มีข่าวว่าประเทศนู้นประเทศนี้ ดูถูกคนเอเชียแล้ว คนเอเชียที่อยู่เยอรมันเวลาเขานั่งรถสาธารณะไปทำงานเนี่ยก็โดนเหยียดโดนไล่กลับประเทศ นะคะก็เลยกลายเป็นว่ากุ้งก็ต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อน ตัดมาที่อดีตสามีระหว่างที่กุ้งอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาก็แอบ เดินเอกสารไว้แล้ว เอกสารเกี่ยวกับฟ้องหย่านะคะ เขา แอบเดินเรื่องไว้แล้วพอกุ้งมาถึงเยอรมันไม่นานเขาก็เหมือนโทรมาคุยกับกุ้งแบบไม่เคลียร์นะเขาก็บอกประมาณว่าเดี๋ยวเขาจะมารับนะ เขาอยากจะคุยเรื่องฟ้องหย่า เราก็คิดว่าสงสัยเขาจะมารับเราไป หาทนายไปเหมือนทำการแยกกันอยู่ เป็นทางการอะไรประมาณเนี้ย แต่ที่ไหนได้เขามาเขาก็ มาเหมือนบอกกุ้งในวันเดียวกันที่เขามารับเลยว่า เนี่ยเขาเดินเอกสารเกี่ยวกับฟ้องหย่าไว้แล้วนะ ระหว่างที่กุ้งอยู่เมืองไทยเพราะว่าเขาไม่อยากที่จะ รับผิดชอบเป็นพ่อของเด็กเพราะตามกฎหมายของที่เยอรมันเนี่ย เรายังไม่ได้หย่ากับสามีแล้วเราเกิดท้องแล้วคลอดลูก เด็กเนี่ยก็จะเป็น ลูกของสามี ตามกฎหมายคืออันนี้อัตโนมัติเลย คือ แฟนเก่าเขาก็ให้เหตุผลว่าเขาขี้เกียจมานั่งฟ้องหย่าว่า มาตรวจเลือด รอผลการ ตรวจเลือดว่าไม่ใช่ลูกเขาเราก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมากว่าจะเสร็จสิ้น คือเลือกที่จะ หย่าก่อนที่เด็กจะคลอดออกมา มันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดสำหรับเขาแล้วอะไรเงี้ย แล้วกุ้งก็เลยถามเขาว่าแล้วทำไมไม่บอกกุ้งให้เคลียร์กว่านี้เราจะได้แบบว่า คุยกันก่อนอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ถึงกุ้งจะไม่อยากจะหย่ายังไงกุ้งก็ต้องหย่ากับเขาอะ ถึงกุ้งไม่อยากจะหย่าเขาก็จะหาเหตุผลมาฟ้องหย่ากุ้งให้ได้อยู่ดีเพราะว่า เขาไม่อยากรับผิดชอบเด็กในท้องกุ้งเพราะว่ามันไม่ใช่ลูกของเขาอะไรเงี้ย แฟนเก่าเขาปฏิเสธที่จะช่วยตรงนี้เนาะ เราก็เข้าใจแหละ เขาก็หาเหตุผลมา108ประการแหละถึงแม้เราบอกว่าเธอไม่ต้องมารับผิดชอบเลยฉันจะบอกศาลเองว่า ไม่ใช่ลูกของเธออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ายังไงมันก็ต้องดำเนินไปตาม กฎหมายเหมือนเดิมเขาก็พยายามหา ข้ออ้าง108ประการเพื่อที่จะ หย่าให้ได้ในวันนี้อะไรเงี้ย และเอกสารที่ กุ้งจะได้รับจดหมายก่อนที่กุ้งจะ หย่าใช่ไหม แล้วจดหมายที่เขา ฟ้องหย่ากุ้งเนี่ย ก็ส่งไปที่ตัวเขาเพราะว่า ส่งไปที่บ้านเขาเพราะว่ากุ้งอะยังไม่ได้ย้ายที่อยู่ออกจากบ้านเขาใช่ไหมล่ะ แล้วสรุปแล้ว เอกสารทั้งหมดเนี่ยเขาก็ให้กุ้งในรถในวันที่เรา เดินทางไปหย่าเลย แต่เราก็ขึ้นศาลทั้งที่เรา มึนๆงงๆยังไม่รู้เลยว่าเขาฟ้องเรา เรื่องอะไรเขาฟ้องหย่าเราเรื่องอะไร เราก็ไปแบบมึนๆงงๆนั่นแหละเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเราตั้งแต่เนิ่นๆไงเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจอะไรเลยแล้วเสื้อผ้าหน้าผมเราก็ไม่ได้แต่งอะไรเลยไปแบบสภาพแบบว่าโทรมมากอะไรเงี้ย กุ้งก็ บอกแฟนเก่านะว่า จริงๆอะวันนี้กุ้งไม่พร้อมนะเพราะว่า ล่ามกุ้งก็ไม่มี แล้วอีกอย่างภาษากุ้งก็ไม่ค่อยเก่งด้วยเขาบอกว่า คือภาษากุ้งอะเก่งแล้วไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่าง เดี๋ยวเขาจะช่วยส่งซิกอันไหนที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบจำใจที่จะต้องไปกับเขา ก็จำใจที่จะอยากให้เขาแบบ เสร็จๆให้มันเสร็จๆไปอะไรเงี้ย พอเข้าไปในศาลเนี่ยก็จะมี แค่ผู้พิพากษาที่เป็นผู้ชายแล้วก็มี กุ้งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแฟนเก่า ก็จะนั่งอยู่กับทนายของเขาแล้วในนั้นก็จะมีพวกนักเรียนเกี่ยวกับกฎหมายมานั่งฟังด้วยประมาณ 4-5 คน ค่ะสรุปแล้วเราก็ได้หย่ากัน แล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวกุ้งจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ